I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe.
สวัสดีครับวันนี้พวกเรานะครับก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศเป็นไงครับ รอบๆข้างของเรา
บ้านสวนเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นสวนทุเรียนแล้วก็สวนเงาะสวนผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรีครับวันนี้เรามาทำอะไรกัน
มาดูภูมิปัญญาการทำทุเรียนกวนค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าทุเรียนกวนจันทบุรีเนี่ยเขามีวิธีการทำยังไง มีวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญายังไงครับยังไงก็ตามมาเลยครับ ตามมาที่สวนทุเรียนเลยครับ อุ้ยไปถ่ายรูปทุเรียนไปโอ้ไม่มีรูปเลยว่ะเฮ้ย
อ้าวทุเรียน ลูกหายไป
อ่ะพอเออพอ พอก่อน
Switch on the sky and the stars glow for you. Go see the world, cause it's all so brand new. Don't close your eyes, cause your future's ready to shine. It's just a matter of time before we learn how to fly. Welcome to the rhythm of the night. There's something in the air you can't deny. It's been fun, but now I've got to go. Life is way too short to take it slow.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณยายเฉียนนะคะ ซึ่งเป็นคุณยายที่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ อยากถามคุณยายว่าทำไมถึงที่จังหวัดจันทบุรีถึงมีการเอ่อกวนทุเรียนนะคะ
ทุเรียนแก่จัดแล้วมันก็หล่นลงมา แล้วแล้วก็เอามากวนเก็บไว้กินเก็บไว้กินตอนไม่มีหน้าทุเรียน
เป็นการถนอมเก็บไว้กิน
อ่าแล้วแต่ทุเรียนเก็บไว้กินได้ตลอดปีอ่ะเก็บไว้เก็บกวนไว้เยอะๆกินได้ตลอดปี
คือมีการกวนทุเรียนมาตั้งแต่คุณยายเกิดคุณยายก็เห็นแล้วใช่ไหม
มีมาตลอดเลย
มีตั้งนานแล้ว
เออ
แล้ววิธีการกวนทุเรียนที่คุณยายกำลังทำกันอยู่นี้เขาทำกันยังไง
เขาก็เอาทุเรียนที่สุกๆมาแกะค่ะ แกะแล้วก็เอาเม็ดออก แล้วก็เอาไปกวน
มีอัตราส่วนประมาณเท่าไหร่คะใส่เห็นมีน้ำตาลด้วย
อ่า ใส่น้ำตาลถ้าหมอนทองก็ใส่น้ำตาลก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้าเพราะเนื้อมันหวานอยู่แล้วถ้าเป็นจะนี้ก็ใส่ใส่น้ำตาลหน่อย
แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะคุณยาย
ๆก็มีกระทะมีพาย แล้วก็ใช้ใช้เตาถ่านจะดี ใช้เตาถ่านจะกวนดีมากสมัยโบราณนะ แต่ปัจจุบันนี้บางคนเขาก็เอาแก๊ส แต่คุณยายก็อนุมัติ
ใช้เตาถ่าน
อ่าใช้เตาถ่าน
It's been fun, but now I've got to go. Life is way too short to take it slow. But before I go and hit the road, I gotta know. Till then, when can we do this again? When can I see you again? When can we do this again?
ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ที่ว่าทุเรียนเราเริ่มใกล้จะใช้ได้แล้วนะครับ เทคนิคการดูนะครับ ถ้าเราหยิบขึ้นมาแล้วมันไม่ติดมือแล้วอ่ะ มันก็คือว่าใช้ได้แล้วอันนี้ใกล้ใกล้จะใช้ได้แล้วแต่ยังนิ่มอยู่นะครับ ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณสิบนาทีก็ใช้ได้แล้วครับ
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe.
หลังจากที่เราได้ลงมือกวนกันเองในในระดับที่แบบว่าแปลว่าชาวบ้านช่วยกันทำกันเองนะครับ ตอนนี้เรามาดูในระดับที่มีการประยุกต์นำเอาเทคโนโลยีนะครับ มาใช้ในการกวนทุเรียนนะครับ เพื่อเป็นการลดทุ่นแรงและเวลาในการกวนนะครับ เรามาดูกันว่ามันแตกต่างกับการที่ใช้พายกวนอย่างธรรมดายังไงบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ
Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you.
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป้าแอลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณป้ากันว่า การกวนทุเรียนเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมายังไงถึงได้ทำอาชีพนี้ แล้วก็มันเป็นเกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านยังไงนะครับ ถ้าถามว่าไปเมื่อก่อนเนี่ยเรากวนทุเรียนกันยังไง
เมื่อก่อนนั่นแหละเมื่อก่อนเรากวนเริ่มแรกที่เราที่เขากวนกันมาสมัยก่อนนะที่ใช้เตาถ่านนะนะ ใช้เตาถ่านเขาก็จะก่อก่อถ่านเตาอ่ะถ่านเตาเดียวเนี่ยสามารถที่ว่ากวนทุเรียนได้ติดหนึ่งกระทะ แต่ต้องเร็ว แต่พอมาตอนหลังนี่มันมีเทคโนโลยีคือมีแก๊สมา เราก็หันมาใช้แก๊สเพราะแก๊สเนี่ยมัน ควรควรใช้มือเหมือนเดิมใช้กระทะเหมือนเดิม แล้วอย่างแก๊สเนี่ยมันมันผ่อนหนักผ่อนเบาได้
ครับมันสามารถแก๊สเนี่ยมันสามารถควบคุมความร้อน
ควบคุมได้เออแล้วถ้า
ตามที่เราต้องการได้
สมมุติว่าเราเออมัน อย่างเรามีภารกิจส่วนตัวเอาเราปิดแก๊สซะเราเข้าห้องน้ำอะไรนี่มันได้
อ่า
แต่ถ่านมันไม่ได้
ใช่
มันต้องมีคนพัดอยู่
ใช่ครับ
อย่างแก๊สเนี่ยเรากวนคนเดียวได้ แต่อย่างเตาถ่านเรากวนคนเดียวไม่ได้ ต้องมีคนพัดอยู่ เรามีภารกิจอะไรมันจะปล่อยไม่ได้มันจะไหม้
ใช่ครับก็เป็นว่าเทคโนโลยีทันสมัยขึ้นทำให้การทำงานเนี่ยนั้นง่ายขึ้นนะครับแล้วจะถามว่าในการเอ่อทุเรียนในครั้งเนี่ยมีมีมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
อ่า มีส่วนประกอบเลย
ครับ
ก็ไม่มีส่วนประกอบอะไรมากมายเนาะคือเอาทุเรียนใส่ แล้วก็เอาน้ำตาลใส่แค่นั้นละจบแล้วเราก็กวนไปจนกว่าแห้ง
แล้วอัตราส่วนน้ำตาล
อัตราส่วนน้ำตาลเลยถ้าทุเรียน ทุเรียนหมอนทองนะสิบกิโล ต้องใช้น้ำตาลหนึ่งกิโล
ครับ
แต่ถ้าชะนี สิบกิโลอันนี้คือหมอนหมอนทอง
อันนี้หมอนใช่ไหม
ถ้าชะนีสิบกิโลเราก็จะใช้น้ำตาลกิโลครึ่ง อ่ะ
เอ่อที่ใช้น้ำตาลแตกต่างกันนี่คืออะไรครับเพราะว่าอะไรถึงใช้น้ำตาลไม่เท่ากัน
อ๋อ หมอนเนี่ยคือว่าเนื้อของหมอนเนี่ยเขามีแป้งมากเขามีความหวานในตัวเยอะ แต่ชะนีอ่ะเขามีความหวานในตัวน้อยแล้วเขาจะแป้งเขาจะน้อยในตัวของเนื้อชะนีเขา
อ่า
อ่า
แล้วเวลาระยะเวลาในการกวน
ก็ประมาณ ไม่เท่ากันนะเออชะนีอ่ะ คือจะใช้เวลานานกว่า
อ่า
อ่าแต่หมอนน่ะจะใช้ประมาณถ้าสิบกิโลก็อยู่แต่คนไวๆหรือว่าคนเก่งๆเนี่ยก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ต่อหนึ่งกระทะ แต่ชะนีอ่ะก็อยู่ประมาณสามชั่วโมงต่อหนึ่งกระทะ อ่า แต่มันจะอยู่กำกึ่งกันเนี่ยเพราะว่าถ้าชะนีมันมันมากเนี่ย มันต้องแผลให้แห้งแต่หมอนเนี่ยเขามีเนื้อเขาเป็นอย่างนี้เขาพอเขาแห้งแล้วก็แห้งเลย อ่า
แล้วดูยังไงคะว่ามันได้ที่แล้วได้แล้ว
อ๋อความมันของเขาไง ความมันของเขาจะมีอยู่ในตัวเขาแล้วมันจะหล่น
จะไม่ติดกระทะ
อ่าจะไปติดกระทะเขาจะไปติดกระทะ
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but You. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. So c- come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes.
ครับอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกวนนะครับอ่าครับมาดูกันครับอ่าคุณคุณคุณนะป้าครับทำไมถึงสีแต่ละสีเนี่ยไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ อันเนี้ยนะเป็นเนื้อหมอน
ครับ
อันนี้ก็เนื้อหมอน
ครับ
เอออันนี้ก็เนื้อหมอน อันนี้ก็หมอน นี่ก็หมอนนะ
ครับ
แต่อันนี้เป็นชะนีนะ แต่เนี่ย อันนี้เขาดำเขาจะเป็นชะนี
ชะนีจะมีเนื้อสีเข้มกว่านะครับ
สีเข้มฟ้า อ่า และอันนี้ อันนี้เขาก็ชะนี
ครับ
แต่หมอน คนกวนนี่นะ สังเกตดูนะ
ครับ
เนื้อหมอนน่ะ แต่ละสวนมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ไอหมอนบางตัวเนี่ยจะเหลืองสวย แต่บางตัวนี่จะสีคล้ำนี่ อันนี้ก็หมอนนะเนี่ยสีคล้ำก็เลยสันนิษฐานเอาเองว่ามันจะเกี่ยวกับเนื้อที่หรือเปล่าพื้นที่ที่ปลูก
อ๋อเกี่ยวกับพื้นที่ในการปลูกเนื้อเนื้อครับ
ในการปลูกเออแต่ว่าคนที่เขาปลูกเขาไม่รู้อะแต่เราเป็นคนกวนน่ะ เราจะเอ๊ะมาสังเกตทำไมนั่นเขาก็หมอนนี่ก็หมอนทำไมสีไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ ซึ่งเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับแต่
เป็นพันธุ์เดียวกัน
เนื้อที่ได้มาไม่เหมือนกันนะครับ
พื้น ไม่เหมือนกันเป็น
ก็มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่พื้นที่พื้นที่ปลูกนะครับ
เออ เออ
ซึ่งในจังหวัดจันทบุรีก็พื้นที่ก็จะแตกต่างกันนะครับครับ
แต่ ใช่ มันถ้าเป็นที่เนินหรือเป็นที่กรวดเนี่ย
อ่าใช่ครับ
สันนิษฐานว่ามันจะเป็นสีนี้
ครับ
แต่ว่าเป็นที่ล้วนดินล้วนหรืออะไรอาจจะเป็นสีคล้ำมั่งเนี่ยคล้ำแบบนี้เออเป็นสีคล้ำนี้มั่ง
ครับ ครับ
เออแต่อันเนี้ยมันเหลืองไหม
ครับ
เออแต่ว่ามันก็มีอีกอย่างหนึ่งถ้าเรากวนแห้งมาก สีก็จะคล้ำเหมือนกัน แต่ถ้าเรากวนอ่อนน่ะ สีก็จะเหลืองสวย ก็มีอยู่ เออข้อสันนิษฐานมีอยู่
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up My world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful.